อยู่ เพราะว่าถ้าเกิดอากาศร้อนอย่างเงี้ยหรือว่าแสงแดดที่มันร้อนจนจนเกินไปอะค่ะปลาเขาก็จะหนีไปอยู่ในที่ไปซุกอยู่ในที่ที่มันแบบร่มๆอ่ะ เขาก็เลยเหมือนเป็นการเอ่อล่ออะล่อให้ปลาเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็โรยโรยอาหาร
เดี๋ยวเรามาเล่าเล่าเรื่องถ้าย้อนไปประวัติศาสตร์นะครับเหตุการณ์ที่สำคัญเมื่อประมาณร้อยปีที่แล้วคือพศ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้น้องๆจาก
สองสี่ สี่เจ็ดนะครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
ตรงนี้มีความสำคัญคือ
กรุงเทพครับ
พระสมเด็จ
ราชมงคลกรุงเทพนะครับ
รห้านะครับท่านเคยมาสมเด็จพระต้นนะครับ
สามสิบ กว่าท่านได้มา
ที่แม่น้ำท่าจีนแห่งนี้ด้วยนะครับ
สัมผัสที่ว่าเที่ยวท่องล่องวิถีชุมชนคนเมืองเหนือบ้านแหลมสุพรรณนะครับ
ตรงนี้ แล้วท่านยังมี ไปแวะแวะบ้านคนนะแวะวัด
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมล่องเรือ
วัดแก้วตะเคียนทองวัด
เรียกว่าตามรอยเสด็จพระภาคต้นรัชกาลที่ห้านะครับ
วัดอะไรวัดบางยี่หนด้วยนะครับ ซึ่งนี้เราเป็นโปรแกรมล่องเรือแล้วตามรอยเสด็จพระสมเด็จพระต้นรห้าด้วย
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ยังเอ่อเป็นเส้นทางของ
แล้วก็เมื่อ
สุนทรภู่ด้วย
ปีพศสองสามเจ็ดสี่นะครับก็ยังเป็นเขาเรียก ลีลาสุพรรณนะครับท่านสุนทรภู่ก็เคยมาล่องเรือที่นี่
ใช่ เอ่อ ท่านสุนทรภู่อ่าท่าน
ท่านเคยมาเขาเรียกแต่งบทโคลงนะฮะโคลงกลอนสี่โคลงสี่สุภาพด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เรามีตัวอย่างพอมีตัวอย่างไหม
แล้วก็เขาเวลาเขาท่านแต่งเนี่ยท่านก็จะเห็นอะไรก็จะแต่งตามตามท้องเรื่องที่เห็นนะคะก็อย่างผ่านเอ่อเส้นทางของบ้านแหลมเนี่ยจุดเด่นๆเลยก็คือเห็นต้นอ้อ
ต้นอ้อเนี่ย
อ่า
อันนี้ต้นอ้อเราได้ไปเราไป
อ่าต้นอ้อเนี่ยเราก็จะวันนี้เราก็จะมาทำเป็นหลอดดูดน้ำตอนเบรกนะคะก็จะมีชุด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีช่วงเบรกนะฮะจะมีเบรกจะมี หลอดเรียกหลอดต้นอ้อนะครับหลอดอ้อที่จะทำจากธรรมชาติที่อยู่ที่ขึ้นตามฟากสองฟากฝั่งของแม่น้ำสุพรรณบุรีนะครับ
ชุดเบรก ใช่ค่ะ ใช่เมื่อกี้ที่เราเห็นเป็นกอเป็นกอตรงเมื่อกี้ค่ะเป็นต้นอ้อทางนั้นนะคะเราก็จะตัดมาแต่ต้นอ้อเนี่ยมันสามหลายพื้นที่เนาะถ้าเกิดขึ้นที่ที่แม่น้ำเนี่ยเขาก็จะมีลำต้นที่ค่อนข้างอวบแล้วก็ ใหญ่แล้วก็แข็งแรงด้วย
เพราะว่าเขาได้สารอาหารดี
ใช่ค่ะถ้าขึ้นอยู่ในที่แห้งแล้งเขาก็จะลำต้นเล็กๆเร็วๆหน่อย
คือเรามาทำเป็น